สวัสดีค่ะ ทีมงานเกมเก้าหยินนะคะ วันนี้แทนวันนี้จะนำเสนอโดยน้องอุ๊ปส์นะคะ เพราะว่าน้องอารุไปเก็บตัวนะคะอ๋อไม่ใช่ วันนี้ทีมงานจะมาแนะนำระบบอาชีพเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเป็นการเก็บเลเวลอาชีพของนักสมุนไพรนะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วทีมงานเคยเสนอ Minigame ของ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  น่าจะเป็นช่างอาวุธใช่ไหมอืม แต่วันนี้จะเป็นนักสมุนไพรเพราะว่า Minigame เขาจะแตกต่างกับช่างอาวุธอยู่นิดนึง เพราะว่าเออสำหรับพวกนักสมุนไพรเขาจะมีประลองกับ เอ็น พี ซี นะ <laughs> แน่นอนพอการประลองเกิดขึ้นการแข่งขันก็ตามมานะคะ จริงๆทีมงานชอบแบบที่แล้วมากกว่า เพราะว่าอันนั้นคือแข่งกับตัวเองเนาะ แต่อันนี้เรามาต้องมาแข่งกับระบบ มันจะแบบก่อเกิดความหัวร้อนขึ้นนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ทีมงานจะขอใช้นักสมุนไพรแล้วกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องอารุเขาเรียนเอาไว้ เอ้ยไม่ใช่น้องอารุน้องอุ๊ปส์เขาเรียนเอาไว้ โอเค ก่อนอื่นเลยการจะไปสู้กับ เอ็น พี ซี นะคะ เราจะต้องมีอุปกรณ์นี่ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวอุปกรณ์เต็มไปหมด อันนี้ สามอันนี้จะเป็นของนักสมุนไพรนะคะ ที่ทีมงานซื้อมาจากร้านนี่แหละ เพิ่งซื้อเมื่อกี้เอง เรื่องอันสุดท้ายนะคะ เพราะว่ามันจะมีรายละรายละเอียดไอเทมบอกไว้เห็นไหม บรรทัดทุกรอบสามารถดูดซับความเสียหายต่อเนื่องอะไรพวกเนี้ย คือมันจะส่งผลกับการที่เราเข้าไปประลองนะคะ ส่วน skill ที่จะใช้ประลองนะคะ เราสามารถดูได้ตรงนี้นะคะ นี่ อันนี้จะเป็น skill ทั้งหมดที่เรามีนะคะ มี cooldown บอก มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะรายละเอียด skill บอกเอาไว้ ซึ่งทีมงานก็เลือกเลือก คือเอาจริงๆ ทีมงานไม่เคยเล่นนักสมุนไพรมาก่อน เพราะปกติจะเล่นเป็น เอ่อ พ่อครัวกับเชี่ยวชาญพิษ อือฮึ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยก็แอบตื่นเต้นนิดนึง แล้วก็งงๆหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยดีกว่า แล้วก็มีอันที่พิเศษที่เอามาคิดว่ามันน่าจะใช้งานได้คือกำจัดพลังงานสีเขียวทั้งหมด แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นฟื้นฟูพลังงานของเรานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมดีกว่าว่ามันหมายความว่ายังไง อันนี้จริงๆทีมงานไม่ค่อยมั่นใจกับการเล่นแบบนี้คืออย่างที่บอกว่าโอเคเราอาจจะเล่นคนเดียวเก่ง แต่ว่าพอเรามาเล่นกับ เอ็น พี ซี แล้วมันอาจจะกระจอกไปเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่า โอเค ก่อนอื่นเลยก็ไปที่ เอ็น พี ซี นะคะ แล้วก็ค่าต้องการประลอง มันจะมีในการประลองเจ้าจะพิจะต้องพิชิตแข่งขันในแต่ละด่านให้ได้ ซึ่งแต่ละระดับนั้นจะแบ่งเป็นบัตรด่าน สิบสอง ด่าน ก็คือจะมีทั้งหมด สิบสอง ด่านตามความยากง่ายนะคะ เจ้าจะต้องเริ่มประลองตั้งแต่ด่านต่ำสุด เมื่อสำเร็จจะได้รับคุณสมบัติของแต่ละด่าน หากล้มเหลวก็ต้องเริ่มต้นใหม่ในด่านเดิมนั้นๆ และเมื่อเข้าสู่ด่านที่สูงขึ้นจะได้รับของรางวัลที่ดียิ่งขึ้น มาลอง คือตารางมันก็จะแตกต่างกับอันที่เราเล่นเนาะ ก็จะมีเป็นอะไรก็ไม่รู้ฟ้าฟ้าเหลืองเหลือง อันนี้ทีมงานรู้จักทีมงานรู้จักแต่อันนี้ อันนี้คือเม็ดเกากี้ ที่เขาจะใส่กันในน้ำต้มจืด เออ มันเป็นสมุนไพรทางยาของจีนเขานะคะ อันนี้น่าเป็นผักชีใช่ปะเออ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  หมัดตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเก็บไว้เราจะสามารถใช้อันนี้ได้เนี่ย ใช้ยี่สิบเอ็ดหมัดเห็นไหมคะ อันนี้ใช้ยี่สิบเอ็ดหมัดเหมือนกัน ก็คือเราต้องเลือกว่าเราจะเป็นโจมตีหรือว่าเราจะ เอ่อ ป้องกันนะคะ เดี๋ยวนะ เงื่อนไขเหมือนกันนะคะ แต่ที่มีพิเศษมาก็คือเป็นหมัดกับไอ้เพชรเนี้ย เพชรนี้คือสามารถแทน แทนอะไรก็ได้บนไอเทม เอ่อ บน บน เขาเรียกว่าอะไร บน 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 บนเตา อืม เดี๋ยวทีมงานเน้นเก็บหมัดดีกว่า คือทีมงานอาจจะไม่ค่อยใช้ skill ตรงนี้ แต่จะมาใช้ตรงเนี้ย เพราะว่ามันจะโจมตีค่อนข้างแรงถ้าไม่ถูกปัดป้องนะ อืม มันเล่นยาก เพราะว่าไอ้นี่มันเล็กอะ มันแบบโอกาสทำ combo น้อยมาก เนี่ย ถ้าเกิดสมมติทีมงานเลื่อนลงมา ไอ้ตรงนี้ก็จะกลายเป็นเม็ดเกากี้ ลอง ลองทำให้ดู ดูดิ เลือดเก้าเอ็ด โจมตีทีละห้า เมื่อไหร่จะตาย นี่นี่นี่ เออ และอีกอย่างที่เราต้องดูนะคะ ก็คือ skill ของฝ่ายตรงข้ามว่าเขามีอะไรบ้าง เฮ้ย เอ้ย ตาทีมงานนี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อืม ทำลายบนกระดานหมากล้อมที่เป็นหมัด ทำลายเป้าหมายหกจุดลอง แล้วทำไมมันขึ้นเจ็ด <laughs> ก็คือมันจะต่อเลือดไปเรื่อยๆอะ ซึ่งกว่าจะตายอะนะ เฮ้ย ได้สี่ดาวเฮ้ย แก้ร้อนใน เมื่อกี้ทีมงานเอาอันนี้มาเพิ่มใช่ไหม เดี๋ยวเรารอใช้ เราต้องเก็บตามที่เนี่ยบอกนะคะ คือใช้อะไรก็ไม่รู้เก้าอันกับผักชีห้าอันนะคะ เวลาอยู่ตรงนี้นะ เก็บหมัดมาก่อนแล้วกัน นี่ตอนนี้มีไอ้ไอ้เนี่ยเจ็ด ชี้ไปมันน่าจะมีบอกเนาะว่าคืออะไร มา เดี๋ยวทีมงานลอง อะไรอ่ะ <laughs> อ่าใช้แบบงงๆ แต่ทีมงานจะลองกดใช้อีกทีขอหาโอกาสก่อนนะ ซึ่งไม่รู้จะได้โอกาสไหมเฮ้ยนี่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  อ๋อ นี่มันกำจัดตรงนี้ของเราทั้งหมดนี่ ตอนแรกมันมีอยู่ตอนนี้หายไปแล้ว มันต้องใช้ตอนที่เลือดเราจะหมดมั้ง เดี๋ยวทีมงานไว้ ขอเล่นก่อน อันนี้คือเราเข้ามาเซิร์ฟเซิร์ฟดู โอ้โหได้รับความเสียหายยี่สิบสอง ชนะไปเลยปะ โคตรขี้โกงเลย ดูดิ เมื่อกี้ติดปัดป้องเราทีละสองแล้วเมื่อไหร่จะตีตายฮือ โอ้ยดูมีสีทั้งสองอัน คืออันนี้เล่นยากกว่ามาก ยากไม่พอได้เครียดเพิ่มด้วย <laughs> เออ นี่ไง เลือดลดแล้วเดี๋ยวลองดูนะ นี่มันฮิวเลือดเรา หน้า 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 มาได้ทั้งคืนอะวันเนี้ย <laughs> โอ้ยขี้โกง เดี๋ยวนะ ทีมงานอยากได้หมัด เมื่อกี้มันทำลายหมัดไปแน่เลยอะ มันมี skill ทำลายหมัดอยู่ โห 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 มาดี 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 <laughs> นี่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 เกากี้ คืออันเนี้ยนอกจากจะคิดเกมไม่พอทีมงานยังมานั่งคิดอยู่ด้วยว่า ไอ้ฟ้าฟ้าเนี่ยคืออะไร คือกำลังคิดอยู่ว่าสมุนไพรจีนอันไหนที่เป็นสีฟ้า อันนี้เหมือนรากบัวเลยเนาะ <laughs> ใครรู้มาบอกกันทีนะคะว่ามันคืออะไร เพราะว่าอันนี้ทีมงานมั่นใจแล้วว่าคือเกากี้ อันนี้น่าจะเป็นผักชี โอ้โห จะตายแล้วอะ เมื่อกี้มันกดใช้ skill ทีมงานไม่ได้มอง ดูดิปัดป้องตีมันทีละสอง โอ้ย อันนี้เหมือนลากอะไรสักอย่าง ตอนแรกยอมรับเลยว่ามองปานแรกคิดว่าดักแด้ <laughs> แต่แต่ไม่คิดว่าคนจีนเขาน่าจะเอามาใช้ทำสมุนไพรกัน เมื่อกี้ใช้อะไรอ่ะ คือทีมงานมัวแต่ดูกระดานมอง มองไอ้ skill ที่เขาใช้ไม่ทัน ชึบ ทำให้ได้รับความเสียหายง่ายขึ้น แต่เรา จะทำความเสียหายเขาได้อย่างไร เดี๋ยวขอ เรามีโอกาสเท่าไหร่นะ อุ้ยมันทำลายหมัดอีกแล้วว่ะ คือ <laughs> เพิ่มเพิ่ม อันนี้ skill มี delay ด้วยนะคะ เห็นไหม cooldown โอ้ เจ็บปวดรู้ไหม คือที่ขนาดว่ามี buff ได้รับความเสียหายง่ายขึ้นนะ แพ้ อูนี่แค่ประลองนะ เอาใหม่ อืม ไม่แค่ด่านหนึ่งเองอะทีมงานยังเล่นไม่ผ่านเลยอะ เฮ้ยเฮ้ย อืม อันนี้ได้เลย คราวนี้ทีมงานจะมุ่งมั่นกับการเก็บหมัด เพราะว่าอีกฝั่งมันมี skill ทำลายหมัดปะ เดี๋ยวนะ อันไหนอ่ะ อันนี้ไง ทำลายบนกระดานหมากล้อมที่เป็นหมัดให้หมด ขอคิดก่อนนะ ไม่ต้องคิดก็ได้ <laughs> มันต้องเลื่อนอันนี้แน่เลยอ่ะ นั่นไง คือตอนนี้ทีมงานหัวตันมากเลยคิดอะไรไม่ออกเลย คือมันแบบ อะไรอะไรมันก็ติดขัดไปหมดเลยอะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ โดนอีกแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยได้อยู่ น่ะ ทำคอมโบยากจัง เฮ้ยทีมงานได้หมัด ใช้สิบเอ็ดจุด คิดก่อนนะ เดี๋ยวเรา คอยฮิวไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ตีทีละสอง เดี๋ยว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  คล่องแคล่วว่องไวใช้ทำไร ลงพลังทั้งหมดของเป้าหมายลงห้า อืม ปล่อยเลือดทำอะไรได้ทำลายเป้าหมายหกจุดปึ๊บเขาให้ มาดีมาดี โอ้ย ถ้าเกิดว่าเราไม่มีสีในกระดานเราก็กด skill ได้ไหมเออเฮ้ย อ้า มันทำลายผัดอีกแล้ว นางโจจี นี่ เดี๋ยวนะ คือถ้าเราเห็นแววว่าแบบเฮ้ยเราเลื่อนยากเรากด skill เฮ้ย เจ็ดตีทีละเจ็ดสิบ สิบทีก็เจ็ดสิบแต่เมื่อกี้มันตีเราสิบห้า สวยพี่สวย เอาดีเอาดี มันไม่ยอมเลื่อนนะ โอเค แก้ร้อนในกระหายน้ำ อืมขอคิดก่อน คือหมัดเก็บยากมากเลยอะมันใช้เยอะแล้วก็บนตารางก็มีน้อยอะแล้วมันก็ skill ทำลายหมัดมา โดนแน่เลยเนี่ยก้อนหิน คิดก่อนนะ ต้องคิด โดนทำลายหมัดอีกแล้ว เอาดียี่ห้าแล้วเอาดีเอาดี เอาดี ไม่โกงไม่เก็บแล้วหมัดอะ เดี๋ยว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  อีกยี่สิบอ่ะ มาฉลาดท้ายเกมนะ ยาขมยาดีทำบ่อยมือคล่อง อุ้ยมันจะเลื่อนไหมอะ ยังไงเราก็ต้องเก็บสี่ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่า อย่างน้อยๆเราก็ยังแบบ ได้ turn ฟรีด้วยแล้วก็ เก็บไว้ใช้ skill ด้วยอะไรอย่างเงี้ย มาดีมาดี เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน มา ระบายพิษทำลาย เอ้ยเราก็มีนี่หว่า สร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเอง เราป้องกันตัวไว้ก่อน ก็คือ เออเขาเรียกว่าอะไรอะต้านสถานะใช่ไหม อืม เก๋ากี้ คือว่าทีมงานรู้สึกเหมือนแบบ ตกม้าตายอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เฮ้ยชนะแล้วพูดเลย มาเลยมาเลยมาเลย ได้รับค่าประสบการณ์หนึ่งร้อยนะคะ อันนี้แค่ด่านหนึ่งเองนะเนี่ย มันยังแบบขนาดนี้ ต่อ <laughs> มา โอ้เกากี้อันนี้สวย อืม เราจะเล่นวิธีเดิมนะคะ ถ้าเกิดว่า ไม่มีสีให้เราลุ้นอ่ะ เราจะพยายามกด skill เอาแล้วกันเนาะ เพราะว่าบางทีการที่เราเลื่อนแบบ ไม่มีปลายทางอ่ะ มันจะอาจจะไปต่อยอดให้เขาได้ ถ้าเกิดว่า ระบบมัน จิ้มฉลาดพอเนาะ <coughs> อันนี้ก็ ทำให้เขาไม่สามารถใช้เครื่องมือได้ แล้วก็ทำให้เขาได้รับความเสียหายได้ง่ายขึ้น อืม เราทำลายเพชรก่อนดีกว่า สักครู่นะคะ ถึง เดี๋ยว พอดีเมื่อกี้มีคนเข้ามาคุยงานตัดภาพมาทีมงานจะตายแล้วคุณพระคุณเจ้าช่วย โอเคโอเคเดี๋ยวเรา เราเริ่มกันใหม่ได้เราเริ่มกันใหม่ได้ มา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 เก็บนี่ก่อน ปล่อยเลือดไปก่อนเลยเฮ้ยต้านทานเฮ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยวเราฟื้นฟู เอช พี กันเนาะ มันก็ฟื้นฟูไม่เยอะหรอกค่ะแค่พออยู่ได้ <laughs> มาเจ้าเกากี้ คือทีมงานไม่ค่อยชอบอะไรที่มันต้องแข่งกันอย่างเงี้ยขนาดแข่งกับคอมอ่ะ ยังโวยวายเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โดนอะไรอะ ลดพลังป้องกันลงอู้เจ็บแน่นอนถ้าโดนโจมตีตอนเนี้ย เราควรจะฮีลก่อนหรือโจมตีก่อนดีอะ ฮีลก่อนดีกว่าเนาะ กูเพิ่งฮีลไปเมื่อกี้ โอ้ยโดนก้อนหินทับหัวแน่ เราควรชิงทับหัวมันก่อนดีไหมอะ คือถ้าเราไม่ทำมันก็ทำอะ เอ๊ะต้านทานเป็นไงล่ะ ต้านทานต้านทานเก่ง โอ้ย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  เฮ้ย อีกอันนึงทีมงานได้หมัดนี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ทีมงานได้ระงับการใช้เครื่องมือของเขานะคะ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนั่งดูอยู่ได้ตั้งนาน <laughs> ก็ต้านทานไปแล้วนี่ นี่แน่ ทำได้รับความเสียหายง่ายขึ้นด้วย เหมาะกับการใช้หมัดมาก แต่คือเราจะได้ใช้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แน่ โดน โดน โดนอะพัว เป็นไงล่ะเหลือหก <laughs> โอเค วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะคะ นี่เล่นกันแค่สองด่านทีมงานเล่นไม่ผ่าน เฮ้ย เอาจริงๆก็คืออยากจะเล่นให้ผ่านเหมือนกัน แต่ด้วยความที่ว่า เราไปควบคุม เอ็น พี ซี ไม่ได้ อืม ไม่น่าเดี๋ยวอาจจะมีคลิปต่อไปนะคะ เป็น ต่อจากด่านสองขึ้นไปว่าทีมงานจะทำได้ไหมเนาะ เดี๋ยวมีคลิปต่อแหละ แต่ว่าคลิปนี้ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะคะ ก็คือให้รู้ว่า Minigame นอกจากจะมีการเล่นกับตัวเองแล้วก็ยังสามารถมาประลองกับ เอ็น พี ซี ได้นะคะ สำหรับถ้าทีมงานจะไม่ผิดน่าจะเป็นพ่อครัวผู้เชี่ยวชาญพิษแล้วก็นักสมุนไพรนะ อันนี้ถ้าเกิดว่ามีมีอีกอะผู้เล่นช่วยมาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆด้วยนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆคือ ใครเหนื่อยจากการสู้รบในยุทธภพก็มาแวะเล่น Minigame กับ เอ็น พี ซี ได้นะคะ ก็อาจจะได้ความหัวร้อนอีกแบบนึง อย่างที่เราไม่เคยเจอมาก่อน นะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมนะคะว่า รบกวน subscribe Channel YouTube เป็นกำลังใจให้ทีมงานหน่อยนะคะ ในช่อง Monster Caster นะคะ แล้วก็ที่นั่นสำหรับใครที่ชอบ เอ่อความเร็วในการแจ้งข่าวสารนะคะ ช่องนั้นน่ะเขาจะอัปโหลดคลิปของทีมงานก่อนลง Facebook เพราะฉะนั้นผู้เล่นจะได้รับทราบข่าวสารก่อนใครได้ที่ Channel นั้นนะคะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย